สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบก็ช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า พ่อก็ยายม้วนคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายม้วนได้ผักหอมมานะคะ ไปตลาดมาจ้าพี่น้อง ยายม้วนไปตลาดนะ คืออยากจะกินส้มผักนะคะ ยายม้วนไปหอมบัวมาจ้าก็จะมาล้างคั้นส้มคั้นส้มนะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ จะเอามาล้างนะคะ พี่น้อง ผักกับผักกาดผักกาดน้อยเฮานี่ค่ะผักกาดหินนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ผักกาดหินจ้า เดี๋ยวเจ๊ม่วนจะเอามาคั่นรวมกันจ้าพี่น้อง จะมาคั่นรวมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ม่วนจะล้างผักนะคะ พี่น้องมาเบิ่งมาล้างผักซอย สิคั้นส้มผักจ้ะพี่น้อง ผักก็ซื้อเข้ามาจ้ะ ซื้อเข้ามานะคะต้นน้อยๆเล็กๆนี่แหละจ้าผักหอมผักกาดน้อยแล้วก็หอมบัวจ้ะพี่น้อง จะคั้นส้มกินนะคะ แพงจ้ะผักนี่ก็แพงแพง หน้านี่มันยังบ่ทันได้มีผักหลายจ้ะพี่น้อง เขาขายแพงแพง เดี๋ยวยิ้มมันล่างก่อนนะคะ คั้นจนว่าข้าวนุ่มแล้วจ้าพี่น้องนะคะ คั้นจนว่าข้าวนุ่มนะคะ น่ากินนวลอุบฮบเลยจ้าพี่น้องจ้า นวลอุบฮบเลยนะคะ พี่ม่อนก็จะเติมชูรสอีกนิดนึง เติมชูรสอีก
คั้นเรียบร้อยแล้วยายม้วนก็จะมาทำการล้างอีกทีหนึ่งนะคะ พี่น้องเพื่อจะบ่ให้เขาเหม็นเหินจ้า นะคะ ก็จะล้าง น้ำนะคะล้างอีกทีหนึ่งแล้วเราจะไปทำการปรุงกันใหม่นะคะ พี่น้อง ส้มผักเพื่อ สิให้บ่เขาสิบ่ให้เขาเสียเร็วนะคะ พี่น้องเราก็ต้องมาล้างก่อน เพราะว่าน้ำที่คั้นออกมาน่าจะเหม็นจะเหม็นเขียวจ้ะพี่น้อง ล้างเสร็จเรียบร้อยยายม้วนก็จะปั้นปั้นออกนะคะ ปั้นแล้วก็จะไปปรุงกันใหม่นะจ้าพี่น้องจ้า ล้างเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาปรุงกันใหม่จ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวนะคะ ที่ซาวน้ำไว้นะคะ เตรียมไว้ ข้าวนึ่งจ้ะข้าวนึ่งจ้ะพี่น้องล้างน้ำยางข้าวออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะเอามาซาวๆนะคะ เป็นสูตรบ้านๆจ้ะพี่น้องเฮ็ดกินบ้านๆนะคะเฮ็ดขายก็เขาก็จะบ่ใส่ข้าวนะคะ เขาจะใส่ น้ำส้มสายชูหรือน้ำ น้ำซาวข้าวค่ะพี่น้องนะคะ มาใส่แต่ว่ายายม้วนเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ใส่ข้าวนะคะเฮ็ดสูตรพ่อแม่พาเฮ็ดพาทำจ้านะคะ ใส่ผงนัวแล้วก็เกลือจ้ะพี่น้องคั้นให้ทั่วๆกันจ้า คั้นให้ทั่วๆกันนะคะ พี่น้องค่ะ ให้เครื่องปรุงรสที่เฮาใส่ลงไปนะคะเข้าไปในเนื้อของผักนะคะ พี่น้องคะก็คั้นไปเรื่อยๆจ้าจนกว่าจะพอได้ชิมรสตามชอบใจนะคะ ชิมไปน้ำก็ได้จ้าพี่น้องเพื่อว่าจะให้ได้รสชาติถูกปากตัวอัน ถูกปากเจ้าของนะคะ พี่น้อง แซ่บแซ่บเจ้าของผู้เฮ็ดนั่นแหละจ้านะคะ เดี๋ยวยายม่อนก็จะมาเติมน้ำจ้ะพี่น้องเติมน้ำเปล่านะคะยายม่อนจะบ่ใส่น้ำซาวข้าวเพราะว่าใส่ข้าวไปเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ ก็จะบ่ใส่ข้าว บ่ใส่น้ำจ้ะพี่น้องใส่ข้าวแทนแล้วนะคะเฮ็ดกินสูตรบ้านๆจ้าพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วยายม่อนก็จะใส่น้ำจ้า น้ำเปล่านะคะ พี่น้อง แต่ละที่ก็จะเฮ็ดกินบ่เหมือนกันจ้าพี่น้องนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะบ้านพี่บ้านน้องเฮ็ดกันแบบใดก็มาแชร์ให้กันฮู้กันเห็นได้ก็ได้จ้านะคะแลก แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจ้าแต่ว่ายายม่วนเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮ็ดแบบนี้ค่ะพ่อแม่พาเฮ็ดใส่ข้าวนะคะ พี่น้องค่ะ นี่คือเฮ็ดสูตรบ้านๆจ้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ ส้มผักนะคะเฮ็ดกินง่ายๆจ้าพี่น้องแล้วก็แซ่บพร้อมนะคะ ไปแต่กินกับป่นจิ้ม น้ำพริกก็แซ่บนะคะยายม่วนมักจิ้มน้ำพริกนะคะ พี่น้องรอประมาณอีกประมาณสิบสี่สิบห้าชั่วโมงก็กินได้นะคะ พี่น้องตอนแลงจ้าแลงมื้ออื่นนะคะแลงมื้ออื่นกินได้นะคะ พี่น้องค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆจ้า สิบห้าชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยจ้า พี่น้องจ้าส้มผักก็ได้เป็นเรียบร้อยแล้วจ้านำน้ำจิ้มน้ำแจ่วมาจิ้มได้เลยนะจ้าพี่น้องจ้า สูตรนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้องค่ะจ้าหากชอบใจนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายม่วนแน่จ้ายายม่วนก็ขอตัวไปเพียงซ้ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ